สบายขับขี่กับ ISUZU สวัสดีครับ เรามาดูอาการเตือนของเบรกที่เริ่มจะป่วยกันต่อ ลดปัญหาการเกิดอุบัติเหตุครับ หากมีเสียงดังกึกกักขณะเหยียบแป้นเบรก นั่นคือสัญญาณเตือนว่าผ้าเบรกหรือจานเบรกมีปัญหา เช่น จานเบรกเป็นรอย สึกหรอจากการมีฝุ่นหรือเศษกรวดหินเข้าไปเสียดสี หรือผ้าเบรกไม่ได้มาตรฐาน ผิดรูป เกิดรอยร้าว จนมีอากาศรั่วเข้าไปในระบบเบรกทำให้เกิดเสียงดัง การใช้ผ้าเบรกที่ได้มาตรฐานจึงมีความสำคัญครับ ถัดไปคือเหยียบเบรกแล้วสั่นหรือกระตุกมากบ้าง น้อยบ้าง อาจเกิดจากจานเบรกคดหรือบิดตัว ซึ่งมีที่มาได้หลายอย่าง เป็นต้นว่ามีการกระแทกแรงๆ หรือมีการเหยียบเบรกรุนแรงบ่อยๆ รวมทั้งขับรถลุยน้ำท่วมบ่อยๆ ก็เป็นสาเหตุหนึ่งเช่นกัน ส่วนสาเหตุอื่นก็เช่น ลูกปืนล้อหลวมหรือแตก เช่นน็อตล้อหลวม หรือผ้าเบรกอาจสึกไม่เท่ากัน ควรนำรถเข้าศูนย์บริการตรวจเช็ค เพื่อการซ่อมบำรุงอย่างถูกต้อง สวัสดีครับ